ผู้บัตรแม่องปูนต่อตัวก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับแม่องปูนเอ้ย ลองตัวเธอมือเองเนี่ยบัตรเด้อ เมนูนี่ ผัดบวบใส่ไข่แล้วก็ใส่ปลากระป๋องครับ เมนูประยุกต์ครับแมวบน เพราะว่ากินแต่ปลากระป๋องเบื่อแล้วนะครับผม อาหารมื้อนี้ครับแม่ออปูนก็จะเป็นเมนูที่ได้รับบริจาคนะครับจากการกักตัวครับทั้งไข่ทั้งบวบทั้งทุกอย่างเลยนะครับผมวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้แม่ออปูนลองไปทำดูนะ สวัสดีบัตรแมวบาปโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคเนียบัตรมันทาเล็กเกิดเจอตะบงปูปายยายตากลักกระมอมเมียนายบัตรเงี้ยก็นประมาณบัตรจีเดียในโอโซกราวบุรีรัมย์เงี้ยก็นำมาเธอมาโฮบายบัตรก็น้องพัดนี่ เด็กกีบานโยโมออยบัตรก็คือ ทาง ผู้ใจบุญบัตรกีบานโยโมมอบออยมือเด็กกักโคลนเงี้ยก็เลยน้องพัดนี่ พัดอันนี้บัตรไม่ได้คลาบัตรมือยัวบัตรอันนี้ พัดบัวบัตรพัดบวบนี่ บวบ นี่ แล้วก็ปวง แล้วก็มาม่าโอ้แล้วก็ไตรกระโปรงบัตรกิเด็กกิบริจาคมุมแล้วก็บุกเครื่องเรียบร้อยให้บัตรเทคตัวมือวิธีการทอดการผัดเลยบัตรเงยๆเอาครับแม่ปนต่อไปก็หมดตั้งกระเตี้ย ดับเพลิง นี่ก็ยัว เครื่องมันนี่หนองตะบัล ได้มันเหรอ บุกดูให้บัตร ลองตัวเธอโฮมือเด้อแมวปนหรือแมวปนนาคือเธอโฮไปก็ มันโอ้ยบัดแต่นี่มันมาเธอโฮ เที่ยวจ้องโฮบัดอยู่ๆบ้าน บ้านเธอแมวปนมือมันเอานะ ไปเลย ดักบวกตัวโซบัด นี่คือแตกๆฉัน โอ้ ฉลองกระเทียมทำไมไม่เอาปูนเลย โอ้ ยังไงนะไม่เอาปูนเลยมือดักกระลันก็ได้ไง ไอ้คู่กัน คู่เอาไปโจรคนนี้เอาไปจวนได้ท่าน นะ ตากทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสักเอ่อ สองถึงสามนาทีไม่เอาปูน ដាក់រឌីបាទដាក់រឌីเลย ตอนแรกเราដាក់រឌីមុនរឌីវាក្អូបឲ្យវាចេញគ្រឿងនេះវាចងាញ់เลยបាទ อืม อืม อันดับแรกដាក់រឌីមុនទៅបាទផាត់អានេះរឌីវាចេញក្អូបមុនបាទ รออีกประมาณนาทีបាទមែនបងប្អូនអើយ เมื่อบัดหลังจากเรียบร้อยแล้วก็ดักพวงตัวไปเลย ใส่ไข่ลงไปครับนี่ ดักพวงมาดักพวงเลยนี่เฮ้ย ไอ้ครัวไอ้ไอ้บวกวิจอันนั่นบัดไอ้บวกไอ้วิจอันพันเนาะ วิธีการผัดอันนี้ออยบวบออยเวียเกิดชิ้นชิ้นก็ตอนทำยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับมันไม่ดะเลยโกเลยแต่บัดไม่จนโกหรือเปล่าเนอะ อย่าเพิ่งโกนะครับอย่าเพิ่งไปคนมันนะครับให้มันสุกก่อนจากนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเนื้อเดี๋ยวไข่มันจะเละเกินไปมันนี่เป็นชิ้นน่ารักนะครับ นี่พอมันเริ่มเป็นสุกแล้วเราก็คว่ำอย่างนี้ ไข่มันจะสวยครับไข่มันจะสวย ถ้าเราใส่เลยคนเลยเดี๋ยวมันจะเละมันจะเดี๋ยวมันจะไม่เป็นชิ้นนะ พอมันเริ่มติดกระทะเราก็เริ่มคว่ำเริ่มอะไรไปแบบนี้นะเริ่มแบบนี้ ลดไฟครับ เห็นไหมครับ ไข่มันก็จะไม่เละเกินไปนะครับไข่มันก็จะติดกับอันนี้พอดีเลยนี่ ประมาณนี้ครับ จากนั้นไปเอาปนดักปลากระป๋องไปนะครับผมนี่ ปลากระป๋องใส่ลงไปครับนี่ วันนี้ผัด บวบใส่ไข่แล้วก็ใส่ปลากระป๋องครับ ปลากระป๋องแล้วก็ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยได้นะครับชิ้นพอดีพอดีคำไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับนี่ ประมาณนี้ ผัดบุดะปลากระป๋องไม่เอาปูเลยนี่ แซ่บๆอย่างนี้ อืม นี่คือแต่วิเข้มข้น นะ ต่อเติมบัดดะสกอร์เตะบัดมาดะเจริญเนอใส่น้ำตาลลงไปครับ นิดเดียวพอแล้วก็ตามด้วย ผงชูรสนี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วจะเราจะใส่เด้อผงชูรสนี่ รสดีสมทบอีกนิดหน่อยครับเพราะเมื่อกี้เรา ใส่ไปให้มันไอ้นั่นแล้ว ไม่ต้องใส่เยอะครับรสดี ตามด้วยน้ำปลา นี่ ใส่ลงไปด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะใส่นิดเดียวพอ เพราะปลากระป๋องมันมีความอร่อยของมันอยู่แล้ว นะครับผม ขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้ครับ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ ใส่เยอะ เสร็จเรียบร้อยครับผม ผู้วัดแมวปูนต่อตัวก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับแมวปูนเอ้ย ลองตัวเธอมือเองเนี่ยบัดเด้อ เมนูนี่ ผัดบวบใส่ไข่แล้วก็ใส่ปลากระป๋องครับ เมนูประยุกต์ครับแมวปูน เพราะว่ากินแต่ปลากระป๋องเบื่อแล้วนะครับผม อาหารมื้อนี้ครับแม่อองปูนก็จะเป็นเมนูที่ได้รับบริจาคนะครับจากการกักตัวครับทั้งไข่ทั้งบวบทั้งทุกอย่างเลยนะครับผมวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้แม่อองปูนลองไปทำดูนะครับผมง่ายๆนะครับผมส่วนการปรุงรสก็ สไตล์ใครสไตล์สไตล์มันนะครับใครชอบยังไงใครชอบแบบไหนก็ตามใจชอบเลยนะครับชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มชอบน้ำตาลชอบอะไรก็ปรุงเอาอีกครับวันนี้มาแนะนำไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแมวบนอร่อยมากหอมมากครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว